เจ้าหน้าที่นะคะยังคงหาตัวผู้ก่อเหตุทำลายเศียรพระพุทธรูปในวัดในพื้นที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะขณะที่ทางประธานเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพจังหวัดชายแดนใต้ก็ได้ขออย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเป็นฝีมือของคนกลุ่มต่างศาสนาค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงสืบสวนสอบสวนนะคะเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุทำลายเศียรพระพุทธรูปได้รับความเสียหายภายในวัดวิมลพัฒนารามหรือว่าวัดหัวเขาตำบลตะลุปันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเข้าไปตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ ร้อยตำรวจเอกสมพลเพียรดีรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.สายบุรีเปิดเผยนะคะว่าผู้ก่อเหตุไม่ทราบจำนวนอาศัยเวลาช่วงกลางดึกเข้าไปภายในวัดก่อนที่จะใช้ค้อนทำลายเศียรองค์พระพุทธรูปหลายองค์ค่ะ ขณะที่การตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณรอบวัดพบว่ามีเพียงลูกศิษย์วัดเข้าออกในช่วงเวลาดังกล่าว1คนนะคะจึงคุมตัวไปสอบสวนแต่ให้การปฏิเสธอย่างไรก็ตามค่ะทางเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีมีสารเสพติดในร่างกายเนื่องจากตรวจพบปัสสาวะมีสีม่วงนะคะ ขณะที่นายรักชาติสุวรรณประธานเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้และประธานภาคประชาสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงก่อนค่ะและขอให้ทุกฝ่ายนะคะอย่ารีบสรุปว่าเป็นคนต่างศาสนาเป็นผู้ก่อเหตุพร้อมกับกล่าวประณามคนทำลายองค์พระพุทธรูปในครั้งนี้ด้วยค่ะ